คนราศีกรกฎค่ะในช่วงเดือนมีนาคม 2568 นี้นะคะจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบให้5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ1ดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ3ไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ The Devil ค่ะ ใบที่4ค่ะ จักรพรรดินีค่ะ ใบที่5ค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ คนราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนมีนาคม 2568 นี้นะคะอุปสรรคทางด้านการงานของคุณนะคะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ และในช่วงเวลานี้นะคะคุณจะมี partner นะคะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ เป็นกลุ่มการทำงานนะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่ในวัยเรียนก็คือกลุ่มที่ใช้ในเรื่องของการทำกิจกรรมหรือทำโปรเจกต์ร่วมกันนะคะจะทำให้งานออกมาได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะออกมาดีนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีความ รู้สึกหรือแรงปรารถนาอะไรบางอย่างนะคะซึ่ง ความปรารถนานี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของ การงานนะคะ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีความปรารถนาที่จะ ทำให้การงานนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือการเรียนนะคะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีผลงานที่ดีที่ทำให้อาจารย์นะคะ เห็นหรือว่าได้เกรดคะแนนที่ดีนะคะ ซึ่งคุณจะมีผู้หญิงนะคะคอยช่วยชี้นำคุณนะคะแล้วก็คอยช่วยส่งเสริมคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยประสบในเรื่องที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการเรียนนะคะคุณก็จะมีผู้หญิงคนนี้นะคะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามนะคะที่เข้ามาขัดขวางคุณนะคะคุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะโดยมี ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณนะคะคอยให้คำชี้แนะกับคุณค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีกรกฎทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ